สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับนะวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีอีกโอกาสหนึ่งเพราะอยู่ในช่วงของยุคโควิด -19 นะครับนะแล้วเป็นช่วงที่รัฐบาลแล้วก็ทางราชการไม่อนุญาตให้ไปไหนมาไหนนะครับนะก็มีเวลาอยู่บ้านจึงได้ทำการ
ปรับปรุงหรือรีโนเวทพื้นที่เล็กๆ เพื่อที่จะให้ไปเป็นแนวทางพึ่งพาตัวเองได้
คืออาจจะปลูกผักปลูกต้นไม้ปลูกอะไรได้นะครับนะอันนี้ก็เป็นบ้านของผมเองนะครับนะวันนี้ก็ให้ช่างนะครับเข้ามาหรือออกเพื่อที่จะทำที่ปลูกต้นไม้ ซึ่งท่านผู้ชมหลายท่านอาจจะไม่เคยเห็นนะครับนะดูข้างล่างนี้ครับนะก็จะเป็นขี้เลนนะครับนะซึ่งก็ลึกพอประมาณนะครับ โดยเฉพาะในช่วงน้ำขึ้นนะครับ ก็น้ำก็จะเต็มนะครับ แต่นี่ก็รื้อออกมาเพื่อที่จะทำเป็นที่ปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้นะครับนะถึงแม้ว่าจะมีพื้นที่อยู่เล็กๆนะครับ แต่ได้เคยเดินทางไปศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงสวนล้อมศรีลินนะครับนะของอาจารย์ได้บอกว่าสิ่งที่เราจะต้องปลูกนั้นเราต้องปลูกสิ่งที่เรากินเป็นประจำนะยกตัวอย่างง่ายๆ เช่นนะอาทิตย์หนึ่งแม่บ้านของเรานะครับไปซื้อผักอะไรบ่อยที่สุดนะอย่างยกตัวอย่างกะเพรานะครับที่เราใช้เป็นประจำนะครับ ถ้าแม่บ้านซื้อกะเพราเป็นประจำเราก็หันมาปลูกกะเพราเพื่อที่จะลดค่าใช้จ่ายนะครับนะตอนนี้ก็กำลังจะก่อสร้างนะครับ ซึ่งก็ได้ให้ช่างมาทำนะครับ นี่ก็คือพื้นใต้ถุนบ้านนะครับท่านผู้ชมครับ เราจะเห็นว่ามีขี้เลนนะครับเนี่ยเป็นสภาพแบบนี้นะครับนะก็คือทำผสมปูนแล้วก็ตอกเสาเข็มนะครับ ซึ่งมันต้องมีเสาเข็มเพราะว่าพื้นเป็นเลนนะครับนะอยู่ใกล้กับแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งที่ช่างที่เขามาทำก็เป็นช่างที่มาทำนะเขาก็มีความชำนาญครับมาทำคนเดียวนะครับ ก็สร้างไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการยกเสาไม่ว่าจะเป็นการตอกเสาเข็ม ไม่ว่าจะเป็นการผสมปูนอะไรต่างๆนะครับทำคนเดียวหมดนะครับนะก็ได้นั่งคุยกับช่างก็ได้ถือว่าเป็นปรัชญาชีวิตแนวหนึ่งนะครับก็คือช่างเขาก็บอกว่าสิ่งที่เขาทำเพราะเขามีความรักในงานในอาชีพที่เขาทำนะครับนะซึ่งก็ถือว่า คนธรรมดานะครับ ถ้าเกิดไม่มีใจรักจริงๆนะครับนะ ดูอาจจะบอกว่าเอ๊ะน้ำสกปรก หรืออาจจะมองดูว่า เลอะเทอะนะครับเปื้อนไปด้วยโคลนตมนะ แต่สิ่งที่ช่างได้พูดกับผมก็คือว่า ความที่เขารักในอาชีพที่ทำในอาชีพที่รัก ทำให้เกิดสร้างสรรค์งานที่มีมูลค่านะครับ อันนี้ก็คือ ตอนช่วงที่ช่างทำก็ได้มานั่งคุยกับช่างนะครับ ตอนนี้ก็ กำลังจะ ก่อฐานนะครับ ซึ่งผู้ชมเห็นนะครับว่า ตอนนี้ฐานเนี่ยครับต้องใช้ วงกลมนะครับ แล้วก็ตอกเสาเข็มลงไป แล้วก็ใช้ footing นะครับ เพื่อที่จะทำเสาขึ้นมานะ แล้วก็ตอนนี้ก็น้ำกำลังขึ้นพอดีนะครับนะน้ำที่เห็นอยู่นะครับ เอามาผสมปูนไม่ได้นะครับ ต้องใช้น้ำประปานะครับ เพราะน้ำนั้นเป็นน้ำกร่อยนะครับ นี่คือสิ่งที่เริ่มทำนะครับ เดี๋ยวผม จะ พาผู้ชมไปติดตามตอนต่อๆไปนะครับ ว่าหลังจากที่ก่อ ตอกเสาเข็มแล้วก็ ทำชั้นขึ้นมามี ความคืบหน้าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็อยากจะให้ท่านผู้ชมนะครับได้ ติดตามนะครับว่าการที่เรา ดำรงชีพด้วยการ พึ่งพาตัวเองด้วยการปลูกผักด้วยการ ปลูกพืชที่กินได้นั้นมันจะเป็นผลดีต่อเราอย่างไรนะครับนะ เดี๋ยวก็มาดูกันว่าพืชที่ปลูกมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็คือเป็นตอนที่กำลังก่อสร้างอยู่นะครับนะ ครับท่านผู้ชมครับ จะเห็นว่านะครับนะ ในยุคโควิดนี้ เราไม่รู้ว่า จะยาวนานสักปานใดก็ตามนะครับนะ บาง สำนักข่าวก็ได้บอกว่า เป็น วิกฤต รุนแรงที่เกิดขึ้น และไม่เคยเกิดขึ้นกับโลกนี้มาก่อน ในรอบ 150 ปี ซึ่ง ผลของการเกิดวิกฤตเศรษฐกิจและวิกฤตโควิดครั้งนี้ได้รับผลกระทบไปทุก หย่อมหญ้านะครับ ประเทศที่ร่ำรวยนะครับนะอย่างเช่นสหรัฐอเมริกายุโรปนะครับล้วนได้ติดลบ ประมาณเกือบ 6% ทั้งหมดนะครับนะ แล้วก็ ทุกประเทศก็ได้รับความเดือดร้อน ไม่ว่าจะยากดีมีจนนะครับ ก็ได้รับความเดือดร้อนไปทุกหย่อมหญ้านะครับ ดังนั้นนะครับ เราจึงต้องหันมาพึ่งพาตัวเอง เราทำอะไรได้ ก็ทำด้วยตัวเองนะครับนะท่านผู้ชมครับถ้าหากว่า พอมีกำลังทรัพย์ พอมี กำลัง อื่นๆ ที่จะแบ่งปันผู้คนในสังคมได้ ไม่ว่าจะเป็นความรู้ ไม่ว่าจะเป็นไอเดีย หรือไม่ว่าจะเป็นกำลังทรัพย์อื่นๆนะครับ ก็ช่วยเหลือแบ่งปันสังคมบ้างก็ยังดีนะครับนะ หากท่านที่พอมีความรู้ก็นำความรู้มาแบ่งปันนะให้เกิดประโยชน์สำหรับคนทั่วไปนะครับ สำหรับในวันนี้ การพึ่งพาตัวเองก็เริ่มต้นจากการที่ เริ่ม จุดเล็กๆนะครับนะก็ลองทำดูนะครับด้วยการก่อสร้างนะสิ่งปลูกสร้างขึ้นมานะครับ พอที่จะวางกระถางต้นไม้ พอที่จะวาง แปลง ผักเล็กๆนะครับ เพื่อได้กินและได้ทำกิจกรรมร่วมกันในครอบครัว ซึ่งก็ถือว่า เป็นโอกาสอีกโอกาสหนึ่งนะครับที่ ในช่วงของ โควิดเราได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัวนะครับ แล้วก็ ทำกิจกรรมร่วมกัน ซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ ทำให้เกิดประโยชน์ แล้วก็ได้ทาน ผัก ที่เราปลูกเองด้วยฝีมือเราเองนะ ปลอดสารพิษนะครับ แล้วก็ยังได้นำไปแบ่งปันนะให้กับกลุ่ม ซึ่งทางสหกรณ์ออมทรัพย์พนักงานถุงเท้าไทยนะครับ ก็ได้ ทำโครงการเขาเรียกว่าโครงการผักมีชีวิต ซึ่งก็ได้แลกเปลี่ยนผักนะครับ น้องบางคนนะครับ ก็ปลูกผัก ที่บ้านหลายชนิดนะน้องบางคนก็ทำฟาร์มเห็ด บางคนก็ปลูกผักที่ หน้าระเบียงบ้าน ซึ่งเป็นทาวน์เฮาส์ไม่มีพื้นที่ บางคนก็ได้พริก บางคนก็ได้มะเขือ บางคนก็ได้ ผักแล้วก็นำมาแชร์นำมาแบ่งปันกัน ซึ่งตอนนี้ในคณะกรรมการเองก็ได้เริ่มโครงการนี้ขึ้นนะนอกจากนี้ แม้เราจะเป็นสหกรณ์เพียงสหกรณ์ออมทรัพย์ แต่ก็สามารถที่จะดำรงชีพหรือนำ เกษตร ซึ่งเรียกเป็นที่เรียกว่าเป็นเกษตรพอเพียงนะนำมาปลูกแล้วก็นำมา เป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างให้กับสมาชิกอื่นๆ ไปร่วมทำกันนะครับ นี่คือโครงการโครงการหนึ่ง ของสหกรณ์ออมทรัพย์พนักงานถุงเท้าไทยนะครับ ก็ติดตามชมคลิปหน้านะครับว่าการปลูกผัก จะมีผักชนิดใดบ้างนะครับ เดี๋ยวก็จะ พาท่านผู้ชมมาชมกันว่า เป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวก็ ให้ช่างเขาทำให้ เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาก่อนนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ